ค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา Random หัวข้อกันนะคะเรากับเขาอะจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงจริงๆแล้วความหมายหัวข้อนี้นะคะก็หมายถึงว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหมในเร็วๆนี้ไม่สามารถตอบได้หรอกว่าจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะคะก็ตั้งหัวข้อให้มันเป็นแรงดึงดูดเฉยๆนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่คุณคบๆคุยๆอยู่ตอนนี้มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันจริงๆไหมก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID นะคะเดี๋ยวกวางจะส่งรายละเอียดการจองคิวต่างๆกลับไปให้กับเพื่อนๆนะคะและขอฝากโปรแกรมดูดวงดีๆด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะว่าเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันหัวข้อ Random นะคะเราจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมงนะคะความหมายก็คือจริงๆแล้วเราจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่านะในความสัมพันธ์นี้ที่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่มันชัดเจนเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะในการพัฒนามันจะมีอะไรดีขึ้นไหมธาตุดินชาวมังกรคือผู้ที่เกิด15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์ชาวพฤษภคือผู้ที่เกิด15พฤษภาคมถึง14มิถุนาชาวกันย์คือผู้ที่เกิด17กันยาถึง16ตุลาคมนะคะ จับไพ่เป็นสถานการณ์ฝั่งของตัวธาตุดินขึ้นมาแล้วนะคะสถานการณ์ฝั่งคุณค่อนข้างที่จะดูตึงๆหน่อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีความไว้ใจในตัวของคนคนนี้เท่าไหร่ยังมีความกลัวอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าเขามีความลับอะไรกับเราอะมันทำให้เราอยากจะรู้ในความเป็นตัวเขาได้มากกว่านี้นะคะในสายตาที่คุณมองเขาตอนนี้จากการแสดงออกของเขานะคุณมองว่าเขาดีเขาวางตัวดีมากๆเลิศเลิศเลิศโปรไฟล์ดี character ดีทุกอย่างแต่คุณก็ยังไม่ได้ไว้ใจคุณรู้สึกว่า เขามีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นเราอยู่แล้วคุณก็พยายามจะพิสูจน์ในมุมที่คุณคิดว่าเขาปกปิดอะไรบางอย่างกับเราในแบบที่เขาไม่ได้พูดความจริงกับเราออกมาในส่วนที่คุณไม่รู้อาจจะหมายถึงว่าคุณอยากจะดูในข้อเสียของเขาก่อนนะคะคืออยากจะศึกษาดูใจกับเขาไปมากกว่านี้ก่อนที่คุณจะฟันธงว่าเขาคือคนที่ใช่แสดงว่าธาตุดินลีลาท่าเยอะบทบาทเยอะคุณบทพิสูจน์เยอะโจทย์หลายข้อมากนะคะและเขาคนนี้ก็เหมือนทำถูกทุกข้อทำให้คุณรู้สึกประทับใจทุกข้อแต่มันก็ยังมีเอ๊ะมีอะอยู่ในใจไงยังมีแอบสงสัยอะไรในตัวเขาแล้วคุณก็ อยากจะใช้เวลากับเขาให้มากกว่านี้ คุณรู้สึกว่าคนอะไรมันจะ perfect ขนาดนั้น มันจะดีทั้งภายนอกภายในเลยเหรอ เขาไม่มีมุมมืดที่เขาซ่อนเอาไว้ในความเป็นตัวเขาเลยเหรอ ซึ่งตัวธาตุดินน่ะ คุณอยากจะเห็นมุมมืดในส่วนของเขาก่อน จริงๆเขาอาจจะเป็นนางฟ้าก็ได้ นางฟ้านะคะ ที่ลงมาตกหลุมรักคนธาตุดิน แต่คนธาตุดินก็อาจจะรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์อะ มนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์เดินดินคนหนึ่งที่จะต้องมีมุมดีบ้าง เลวบ้าง <laughs> มีมุมดีบ้างร้ายบ้าง แต่กับคนเนี้ยที่เข้ามาคุณยังไม่ได้เห็นข้อเสียอะไรเลยนะคะ พอเขา action แต่ด้านดีๆ ก็กลายเป็นความระแวงสำหรับคนธาตุดินอีก ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุดินคุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเขาคนเนี้ย คุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเขาคะ Chariot คุณคิดยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดูราบรื่นเกินไป มันดูอะไรอะไรก็เข้ากันได้หมดเลย การพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาสามารถที่จะผ่านบทพิสูจน์ในสิ่งที่คุณตั้งโจทย์ไว้หมดทุกข้อเลยค่ะ เขาดูเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างง่ายดายราวกับว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันปอกกล้วยเข้าปากไปเลยนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องพิจารณาอะไรมาก คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดไหวพริบดี หรือแม้กระทั่งคุณตั้งคำถามอะไรก็ตาม มันเหมือนเขารู้แก้วธาตุดินไปหมดเลยว่าคุณหลอกถามอะไรเขาหรือเปล่า เขาก็จะแก้โจทย์ตรงนั้นได้ในแบบที่คุณรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้ทันน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณจะจับผิดคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก คุณรู้ในมุมมืดของเขายากมาก คุณก็ยังมีความเชื่ออยู่ดีนะว่าคนเรามันไม่มีใคร perfect ไปทุกๆด้าน มันจะต้องมีข้อติข้อติงอะไรบ้างที่คุณอยากจะเห็นมุมนั้นของเขา เพราะความที่เขารู้สึกดีกับคุณ ความที่เขารักคุณไหม เขาถึงไม่อยากจะแสดงมุมหลายๆออกมานะคะ มันก็ดีแล้วนะ ทำไมธาตุดินถึงอยากเห็นมุมร้ายๆของเขาล่ะ ทั้งๆที่เขาก็เลือกที่จะปฏิบัติอะไรดีๆกับคุณนะ เพราะว่าธาตุดินเป็นคนที่ไว้ใจคนยากไงคะ อาการต่างๆจากประสบการณ์เก่าๆที่คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ประมาณว่าคุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณมากๆ แบบนี้แหละ ดีแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายการตกหลุมรักของคุณ มันไปรักในตอนที่เขาเผยธาตุแท้ที่แท้จริงของตัวเขาออกมาไง คุณอาจจะเคยเจอประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว แล้ววันหนึ่งคุณมาเจอใครอีกคนนะคะ ที่ปฏิบัติดีกับคุณเหมือนกับที่คุณเคยเจอ มันก็เลยทำให้คุณน่ะไม่ได้ไว้ใจว่าเขาจะดีกับเราแบบนี้ไปแบบสม่ำเสมอ แล้วอาจจะมีบ้างที่หาเรื่องจับผิดเขานะคะ เรามาดูกันนะ สถานการณ์ฝั่งเขาค่ะ สถานการณ์ฝั่งเขาตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย สถานการณ์ฝั่งเขา เขา โอ้ my god เขาเป็นคนฐานะดีนะ เป็นคนรวยนะเนี่ย เขาจริงจังมั่นคงกับคุณ เขาคิดถึงขั้นแบบอยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะธาตุดิน เขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆ เพราะเขาคาดหวังแล้วก็ปรารถนาให้คุณนั้นเป็นคู่ชีวิตของเขาเลยค่ะ ฉะนั้นไม่ได้แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงไม่แสดงด้านมืดของตัวเองออกมา ทำไมเขาถึงแสดงแต่ด้านดีๆกับคุณ เพราะคุณคือเจ้าหญิงเจ้าชายของเขาไงคะ เขาเลือกปฏิบัติ เขาอยากจะปฏิบัติอะไรดีๆกับคุณ อยากจะดูแล take care คุณทั้งภายนอกภายใน จิตวิญญาณ แล้วก็วิถีชีวิตของคุณ เขาอยากให้คุณอยู่อย่างสบายกายสบายใจอะค่ะ เขาเป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่มีความเปย์กับธาตุดินมากๆนะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่จริงจังแล้วก็มั่นคงในความสัมพันธ์นี้มาก แต่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทไปทั้งหมดอะไม่ได้รับการตอบรับ ในแบบที่เขาต้องการจากคนธาตุดินเลยอะค่ะ เขาปรารถนาที่จะเป็นแฟนกับคุณนะ แต่คือธาตุดินคุณข้อพิสูจน์เยอะมากอะ แล้วเขาก็พยายามที่จะตั้งใจทำโจทย์ในทุกๆข้อ ที่คุณอยากจะให้เขาตอบในสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจ เอาจริงๆเขาตั้งใจ ที่จะปฏิบัติดีกับคุณ แล้วก็เลือกที่จะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เขาก็ท้อใจเหมือนกันนะ เวลาที่คุณแบบระแวงเขายังไม่ไว้ใจเขาอะ มีความท้อแท้อยู่ในใจนะว่าเขาทำถึงขนาดเนี้ย เขาเลือกที่จะปฏิบัติดีกับคุณขนาดเนี้ย ทำไมคุณถึงแบบยังไม่ได้มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับเขาอีก เขาคิดยังไงกับธาตุดิน เขาคิดยังไงกับธาตุดินคะ เขาคิดยังไงกับธาตุดิน เขาอยากได้รับสถานะที่ชัดเจนการเปลี่ยนแปลง สถานะที่เขาต้องการ แสดงว่าเขาคาดหวังกับคุณมากนะคะ ถ้าคุณปฏิเสธความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะต้องแบบ เสียใจมากๆ เพราะเขาคาดหวังกับคุณไว้สูงมากเลย แล้วเขาก็เชื่อมั่นในความดีของเขานะคะ เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้สถานะที่มั่นคงกับคุณ ในแบบที่เขาคาดหวังปรารถนาเอาไว้ เขาก็เลยเลือกที่จะทุ่มเทให้กับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้ธาตุดิน มาดูกันซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกว่าเขาติดอีโก้ของคนธาตุดินอะเขาติดอะไรบางอย่าง ที่เขาจะมี action ถัดไปกับคุณ เหมือนคุณไม่ค่อยเปิดทางให้เขา เพราะ เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ดูเหมือนคุณไม่เชื่อเขาไปเสียหมดเลย เขามีความรู้สึกได้นะว่าคุณน่ะจ้องแต่จะจับผิดเขา นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรใน action ของคุณที่มันกำลังต่อต้าน ในความเป็นเขาอยู่นะคะ เขาก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะทำอะไรดีๆ ให้คุณเห็นน่ะ จนกว่าคุณจะยอมรับให้เขาลงเรือลำเนี้ยไปกับคุณน่ะค่ะ ลงเรือลำเดียวไปกับคุณน่ะ ถึงแม้ว่าเรือลำเนี้ยที่เขาจะลงไปกับคุณมันจะยากแสนเข็ญขนาดไหนนะธาตุดิน เขาก็ยินยอมอะที่จะทำตามในแบบที่คุณบัญชานะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยธาตุดินเป็นฝ่ายควบคุมมากกว่า แล้วคุณก็เป็นฝ่ายเลือกตัดสินใจ คุณได้เปรียบเหนือกว่าเขานะ มันแล้วแต่คุณเลยอะ คุณจะเลือกเขาให้ลงเรือลำเดียวลำนี้ไปกับคุณไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึง ไม่ชัดเจนกับคุณสักที คำถามนี้มาอีกแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า ทำไมนะคะ ทำไมธาตุดินคุณถึงไม่ชัดเจนกับเขาสักทีดีกว่าไหม ฮะ ทำไมคุณน่ะถึงยังไม่ชัดเจนกับเขาสักที เพราะ อยากใช้เวลา คุณต้องการใช้เวลาค่ะ ไม่อยากข้าม step ยังไม่อยากข้าม step อยากสนิทสนมกันมากกว่านี้ก่อน คุณจะไม่ใช้เวลาเพียงน้อยนิดนะคะ ตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็ว คุณกลัวความผิดพลาด เพราะคุณเคยพลาดมาแล้ว คุณเคยเจอคนดีมาแล้วไง เคยเจอคนดีในคราบคนเลวมาแล้ว เข้าใจปะ เจอคนดีจากภายนอก คุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่แบบ ทุ่มเท อะไรแบบนี้กับคุณมาก่อน แล้วสุดท้ายมันแตกสลายไปเพราะการที่คุณเชื่อในสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าว่าสิ่งนั้นมันจะดีอย่างถาวรและคงทนนะคะ แล้วคุณก็มาเจอ คนที่ปฏิบัติดีกับคุณแบบเนี้ย ในแบบที่คุณไม่มองไม่เห็นข้อเสียอะไรเลยนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้อินในความดีแบบใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวแล้วคุณจะไปตกหลุมรัก คุณจะไม่ตัดสินใจในระยะเวลาที่มันสั้นขนาดนั้น ระยะยาวคุณอาจจะเลือกรักษาสถานะความสัมพันธ์ในแบบมิตรภาพ ดีๆในระยะยาวกับเขาไปก่อน เป็นเพื่อน เป็นคนคุยไปก่อนจนกว่าคุณจะรู้สึกสบายใจ แล้วคุณรู้สึกว่า มันถึงเวลาอันสมควรแล้วอะที่คุณจะมอบความไว้ใจให้กับเขาได้อะค่ะ 1 ดาบ แล้วความชัดเจนมันจะเกิดขึ้น คุณจะเป็นแฟนกับเขาได้ก็ต่อเมื่อเขากับคุณจะต้องเจออะไรที่มันท้าทายอีกหลายอย่างอะ เหมือนเราจะต้องมีบททดสอบกันเยอะมากนะ สำหรับธาตุดินเป็นคนที่เปิดใจยากนะเนี่ย ดูเป็นคนที่แบบ ใครๆก็พังกำแพงของธาตุดินยากมากเลย สิ่งเดียวนะที่จะสามารถพังกำแพงของคนธาตุดินได้คือการใช้เวลาแล้วก็การกระทำ นะคะ คุณเปิดใจยากมาก ยอมรับอะไรยากมาก คุณค่อนข้างที่จะมีอีโก้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอคติกับความรักหรือเปล่า มันอาจจะเป็นปมฝังใจที่ผ่านๆมา คุณไม่ได้ปิดโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่การเปิดใจที่เราจะไปรู้สึกยอมรับใครคนใดคนหนึ่งอะ มันต้องแน่ใจจริงๆอะว่าคนคนนั้นน่ะจะมั่นคงกับคุณอย่างถาวรนะคะ คุณไม่อยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอะคุณต้องการแน่ใจในตัวของคนคนนี้ก่อนนะคะว่าเขาอะคือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆที่เราเลือกใช้ชีวิตคู่กับเขา เขาว่าเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณนะ แต่ธาตุดินอะคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เร็วๆเนี้ย จะได้เป็นแฟนกันไหมอะ เร็วๆนี้จะได้เป็นแฟนกันไหม1ถ้วยโอกาสมันมีนะโอกาสมันมีนะคะ แต่มันก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยการที่เขาจะต้องเอาชนะใจธาตุดินแล้วก็จะต้องทำอะไรทุกๆอย่างที่ธาตุดินรู้สึกว่ายอมรับมีโอกาสได้เป็นแฟนอะรู้สึกว่ามีโอกาส เพราะเอาจริงๆนะธาตุดินมันมีหลายๆอย่างที่เขาก็ตอบโจทย์คุณได้หมดนะว่าเขาก็คือคนที่ใช่ ในประมาณหนึ่งสำหรับคุณเขาคือคนที่คุณรู้สึกว่าน่าสนใจแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดในตอนนี้นะคะที่คุณจะตัดสินใจแบบนั้นแต่ถ้าเขาใช้เวลากับคุณไปอีกสักนิดหนึ่งในการศึกษาเรียนรู้ดูใจกันเนี่ย รู้ทั้งข้อดีข้อเสียของกันและกัน มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจเป็นแฟนกับเขา แน่นอนแต่อาจจะไม่ใช่ในระยะเวลาเร็วๆเนี่ย แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสค่ะมายืนยันอีกครั้งสรุปจะได้เป็นแฟนกันไหมมีการยืนยันด้วยนะมายืนยันค่ะบทสรุปเลย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย Temperance 4ถ้วย 9เหรียญ เด็กเหรียญ แล้วก็มีไพ่5เหรียญตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ชาวส่องบางคนที่เข้ามาดูธาตุดินนะตื้อเท่านั้นค่ะตื้อเท่านั้นแล้วก็ใช้เวลากับธาตุดินเท่านั้น มันไม่มี การตัดสินใจชั่ววินาทีเดียวหรือแป๊บๆอาจจะเป็นปีอะ <laughs> รู้สึกว่าคบกับธาตุดินต้องคบกันเป็นปีกว่าจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนคุยหรือเป็นเพื่อนกันก็จะต้องอยู่ในระยะที่แบบสนิทกันจริงๆจนธาตุดินรู้สึกว่าโอเคเราเป็นแฟนกันก็ได้อะจนกว่าธาตุดินจะรู้สึกยอมรับให้เป็นแฟนได้นั่นแหละถามว่าต้องใช้ความพยายามเบอร์ไหนธาตุดินถึงจะมีโอกาสตัดสินใจเป็นแฟน บอกเลยว่าใช้เวลาค่ะ คือไม่มีทางลัด <laughs> ไม่มีทางลัดว่าใช้เวลาแค่ 2-3 วันแล้วเป็นแฟนเลยได้ไหมอยากเป็นแฟนกับธาตุดินไม่ได้ค่ะทุกอย่างใช้เวลากับธาตุดินหมดเลยนะ แต่ต้องใช้ความพยายามกับคนธาตุดินหน่อยเด้อสำหรับชาวส่องนะคะอุตส่าห์ตั้งหัวข้อว่าเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันตอนกี่โมง หมายถึงเขาอะควรจะชัดเจนกับเรากลับกลายเป็นว่าเปิดไพ่มาก็คือธาตุดินคุณเป็นฝ่ายไม่ชัดเจนกับเขาซะงั้นกี่โมงไม่รู้แต่รู้ว่า ธาตุดินจะตัดสินใจให้ใครเป็นแฟนก็น่าจะหลายปีอะนะคะดูราศีที่เกี่ยวข้อง ชาวธนูมีชาวตุลมีชาวสิงห์มีชาวมีน มีชาวพฤษภ มีชาวเมษ มีชาวกรกฎนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย